เวลาลูกค้าเข้าไปที่ร้านอาหารเคยเกิดปัญหาที่แบบรออาหารนานไหมคุณกิฟต์แล้วต้องแก้ปัญหาอย่างไรบ้างฮะ
คิดว่ารออาหารนานเนี่ยคนจะเข้าใจแค่ช่วงที่เราเปิดร้านใหม่เนาะแต่ละที่มันก็ต่างกันใช่ไหมถ้าเกิดอย่างที่เมืองไทยบ้านเราเนี่ยถ้าเป็นร้านดังๆอะไรอย่างเงี้ยการรอคิวนานชั่วโมง2ชั่วโมงลูกค้าเข้าใจแต่ว่าร้านทั่วไปอย่างกิฟอยู่อเมริกาหรือร้านทั่วไปที่เราอาจจะอยู่ในเขตออฟฟิศในเขตของคนทำงานอะไรแบบเนี้ยเขามีเวลาแค่30นาทีในการมาทานอาหารกับเราแต่เขาต้องรออาหารนาน
อืม
20-25 นาทีเขาเหลือเวลาแค่5นาทีคือลูกค้าต้องรีบและทานรอแค่คิวสั่งหรือรอแค่ตอนสั่งบางทีอารมณ์คนหิวอะเดินเข้าไปในร้านแล้วเอ๊ะทำไมพนักงานยังไม่มารับออเดอร์อีกคือ first impression นั่นเองเนี่ยการจัดการมันเป็นยังไงเราต้องไม่ให้ลูกค้ารู้สึกว่าเราเร่งรีบมันต้องมีการ train ที่ดีมันต้องมีการ train พนักงานที่ดีว่าเราควรจะจบยังไงให้มันได้ใน35วินาทีเราอาจจะต้องทำ content ส่งตรงไปถึงลูกค้าว่าเมนูไหนขายดี location ร้านเราอยู่ไหนอาจจะมีวิดีโอมาบอก location ของเราอยู่ตรงนี้ตรงนั้นนะเพื่อให้การรอของลูกค้าเนี่ยมันน้อยที่สุดการจัดการต่อมาเนี่ยมันก็ต้องไปส่งออเดอร์พอรับเสร็จแล้วมันมีหลายแบบอีกคนนี้บางที่จดมือบางที่รับออเดอร์ด้วยคอมพิวเตอร์มันไม่จำเป็นทั้งหมดนะที่คนจะต้องเปลี่ยนจากการใช้มือมาเป็นใช้เครื่องแต่ว่าการนำระบบพวกเทคโนโลยีต่างๆหรือพวกคอมพิวเตอร์เข้ามาเนี่ยมันก็จะช่วยลดปัญหาพวกนั้นได้มันคือทุกจุดเรากำลังทำงานกับคนถ้ารับออเดอร์เร็วในครัวทำไม่ได้พ่อครัวแม่ครัวไม่พร้อมอาหารเตรียมไม่พร้อม
อืม
การรอก็ต้องนานอยู่เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างเนี่ยมันจำเป็นจะต้องสอดคล้องกันการจัดการสำคัญที่สุดสิ่งที่เราต้องคิดอยู่เสมอก็คือคู่แข่งที่เขาพร้อมที่จะปรับปรุงตลอดเวลา
อืม